นี่คือทีมงานแอ็ดเทวดาพี่น้องนะครับ
50 แล้ว
นี่พี่น้องติดตามตอนต่อไปนะครับ เป็นอีกค่ายหนึ่งนะครับ ถือว่าราคาสูงแฮงพี่น้องนะครับ
จ่ายเลยท่าน ครับ 1 70 80 37 ไป ไป เอาไปแพงนะคุณแพง 48 บาทนี่ ครับ แพงนะคุณแพงเลย ครับผม ครับผม ในความเวลานะครับ ตามมา เต็ม 380 ตัวนี้เจ้า ครับ เออ ยิ้มหน่อย
ต้องการตัดสินใจของธรรมดาเลย ไฟ น้ำตาลเป็นจันดีครับ ตามคิวเขา
นี่คืออีกค่ายหนึ่งนะครับ คุณภาพนะครับ อีกค่ายหนึ่งที่ถือว่าช่วงนี้นะครับ ซุปเปอร์สตาร์นะครับ ระดับซุปเปอร์สตาร์เลยนะครับ เป็นค่ายอีกค่ายหนึ่งนะครับ ที่พี่น้องนะครับ ติดตามอยู่นะครับ พี่น้องนะครับ
อันนี้แอ็ดเทวดาแล้ว เป็นจอกอฟาร์ม
เก็บถ่ายภาพบรรยากาศของพี่น้องนะครับ นี่เป็น
รับทราบตามนี้ท่าน
70 เพียง
70 เพียง
บ่ต้องลังเลท่าน บ่ต้องคิดอย่างหลายนะครับ อยู่หอแอดนะครับ 70 400 ท่าน เรียบร้อย เชิญท่านประธานครับ เชิญครับ
ลงซาซา ตกใกล้ๆ ได้หลายๆ วันหนึ่งแอ็ดเทวดา จงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
จะเป็นไม่เพื่อนแสงนะครับ
สตาร์ทแรก
รุนแรง รวดเร็วทันใจ หัวไฟยังบ่เยี่ยมเด้อ เนื่องจากการสปีดโตนี้เร็ว ออกคนอย่างเดียว
นี่นะครับ พอเอาโดมพอดีนะครับ พอเอาโดมพอดี มันมานะ
นี่มันมานะนะครับ
นี่นะครับ
แอ็ดเทวดา
แอ็ดเทวดาพี่น้องนะครับ ติดตามมึงนะครับ
150 ผ่านไป
วันที่ 2 กับที่ 1
250 ผ่านไป เบาๆ หัวด้านขวา ด้านซ้าย
สี่เท่าไหร่ เอ้า
เลขที่พี่น้องคุยกันน่าจะผ่านได้
สี่เท่าไหร่
นี่นะครับ ตา 1000% พี่น้องนะครับ
ตำแหน่งการตลาดของบั้งไฟบั้งต่อไปนี่คุยกันนะ คุยกันไว้
น้องดีเซนครับ น้องดีเซน
ว่าแล้วแบกมา ว่าแซ่บแซ่บ
มาหลายโพดแน่นอน ทำลงเงินกองทอง โอ้ย มาจากเรา ลีลาวดีนั่นกำมา
390 ผ่านไป
ครับ กุญแจตัวนี้ก่อนนะ ครับ แข่งขันกันกรรมการนะ ตามลงมา ตึ้ง ท่านครับ 450 ที่สอง